เบลล่าโดนแซะ ไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปเพราะเตรียมเป็นสะใภ้ตระกูลใหญ่ เฮ้ยแก มีดราม่ามาเล่าให้ฟังอีกแล้วคราวนี้เป็นเรื่องของเบลล่าราณี นางเอกสายหวานที่โดนชาวเน็ตบางส่วนแซะว่าไลฟ์สไตล์ไม่ติดดินเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ต้นเรื่องมาจากอะไรนะเหรอ ก็หลังจากที่เธอมีข่าวลือว่ากำลังคบหาดูใจกับวิลชวิณเจียรวนนท์ทายาทตระกูลหมื่นล้านก็มีคนเริ่มสังเกตว่าเบลล่าดูหรูขึ้น เที่ยวแต่ที่แพงๆใช้ชีวิตสไตล์ไฮโซขึ้น แถมล่าสุดยังไปออกงานเปิดตัวธุรกิจของครอบครัววิวอีก งานนี้ก็เลยโดนโยงว่าเตรียมเป็นสะใภ้ตระกูลใหญ่แล้วสินะ ถ้าพูดถึงเบลล่าเราจะนึกถึงภาพของนางเอกสายธรรมชาติ ชอบเดินตลาดนัดกินข้าวแกงข้างทาง ชิลๆสบายๆ แต่ช่วงหลังมานี้เธอโพสต์ภาพเที่ยวหรู ร้านหรูกว่าเดิม ซึ่งจริงๆก็ดูเป็นเรื่องปกติไหมแก เลยมีชาวเน็ตบางกลุ่มออกมาคอมเมนต์ว่าดูเปลี่ยนไปเนอะ หรือไม่เหมือนสาวเบลล่าคนเดิมที่เรียบง่ายแล้ว ในขณะที่อีกฝั่งก็มองว่า อ้าวคนเรามีสิทธิ์พัฒนาตัวเองปะ งานนี้แฟนคลับก็ออกโรงปกป้องกันใหญ่ บอกว่าโตขึ้นงานเยอะขึ้นรายได้เพิ่มขึ้นไลฟ์สไตล์เปลี่ยน มันก็เรื่องปกติปะ หรืออย่าโยงทุกอย่างว่าเพราะแฟนเลย บางทีเขาก็แค่อยากใช้ชีวิตสบายขึ้นเอง บางคนถึงกับแซวขำๆว่าถ้าต้องเปลี่ยนไปทางสายไฮโซเพราะความรัก งั้นขอสมัครเป็นสะใภ้ตระกูลใหญ่บ้างได้ไหมคะ แต่ไลฟ์สไตล์จะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ไม่สำคัญเท่าความสุขของตัวเอง เนอะ ก็ขอให้เบลล่ามีความสุขกับทุกอย่างที่เลือก ส่วนชาวเน็ตก็พักเผือกแป๊บแล้วไปหาอะไรกินให้ใจฟูแทนดีกว่าไหม